ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาตามความฝันแล้วก็เลขขอผีนานะคะงวดนี้
ครับ
ค่ะ
ครับป้าอืมป้าหลอนหนาวไหมครับป้าหลอนอยู่อุบลครับ
เดี๋ยว
หมาหน่อยบ่ค่ะ
มาหน่อย
โอ้ตัวแสบใช่ไหมป้าหลอน
เอออ่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ย
ฝันดีบ่ค่ะปะรอน
ฝันดีอยู่ เด็กไปเอา
อ๋อ อ๋อ
ไปเอามาได้ก็มาฝันคือเก่าหันล่ะเป็นแบบเก่า
อืมค่ะ
อ๋อครับ
โอ้ยเออ
เสียงหมาหน่อยดัง
มันมันเห่าอะไรครับป้าหลอน
เลยจะได้หนีซะก่อนยางหนีจากมัน
ครับ
อันอาเลอ
ครับป้าหลอนไปขอนานหรือยังครับป้าหลอน
เลขจะ ไปไปตั้งแต่มือมือที่โทรมามือแรกผลเพราะว่ามือขึ้นนี่ไปบ่ได้มันเป็นวันศีลก็เลยไปก่อนนะ
อ๋
อ๋อค่ะ
เป็นวันพระก็ไปก็ได้อันสามหกสาม
อครับ สามหกสาม
หกสามเออเลยเอามานอนนั่เมื่อคืนนี่ที่นอนนั่เมื่อคืนนี่ก็มาฝัน
อ๋อ ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าสิไปซื้อเลขสามสาม
ครับ
เออ สิไปซื้อเลขสามสามแล้วเขาว่าเต็มแล้วเบิดแล้ว ขายเบิดแล้วเขาว่า
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยเขียนศูนย์สองให้
ศูนย์สอง
ในฝันน่ะ
อ๋อครับ
เออ
ศูนย์สอง
ในใจเฮานั่นสิสิว่าสิไปซื้อเลขสามสาม
ครับ
ค่ะ
เขาเลยว่าเลขสามสามเต็มแล้วเขาว่าเขาก็เลยเขียนศูนย์สองให้
อ๋อครับ
เออก็นี่ละคือความฝันจะทำนี่แต่ว่าไปเอานั่นได้สามหกสามเอาแต่มือก่อนพุ่นละมือเพราะว่ามันคือมันสิเป็นวันศีลเนาะ
ครับ
อ๋อเขาเอามือวันโกนแม่นบ่ค่ะปะรอน
ครับ
เออ วันอิหยังก็วันพระวันโกนไปบ่ได้แล้ว
วันศีลน้อยเนาะ
เออป้าก็ไปก่อนไปแต่มือหนองโทรมาพุ่นที่
ค่ะ
อ่า
อันไปผู้เดียวบ่ค่ะปะรอนเหมือนงวดนี้
แมนไอ้ผู้เดียว
อันบ่มีหมู่ไปนำบ่ค่ะ
ไปเว้นเติบอยู่ไปประมาณทุ่มทุ่มทุ่มมืดก็นี่แน่น้อยหนึ่งที่ป้าไป
อ๋อครับ
อืมสิบ่คิวบ่หน่อย
ครับ
ฝันว่าคนตายคนก็ยังตายอยู่ว่าว่าห่วยมากระฝันแนวนี้คือคิวแท้ปากก็ว่าอยู่
อ๋อครับ
อืม
ป้าหล่อนฝันว่า
ฝันว่าอันฝันว่าคนตาย
ครับ
คนตายแล้วป้าก็สิไปซื้อเลขก็เลยได้ไปงานศพไปย่างไปงานศพเพราะว่าเขาขายเลขอยู่งานศพ
ครับ
อ่าอันป้าเลยว่าให้คือเลขสามสามนี่เขาว่าเต็มหมดแล้วเขาว่า
ครับ
ยังเป็นศูนย์สองเขาว่า
อ๋อครับ
อืมค่ะ
อยู่งานศพมาตื่นขึ้นมาก็ว่าคนตายหวยจะมาฝันกิ่วเทะ
อ๋อ
ป่าว่า
อืม อันผู้เพิ่นตายอายุจักปีค่ะป้าหล่อน
เออ ห่วยเท่าเติบละไรเท่าละจะประมาณเจ็ดสิบกว่านี่ล่ะหน่อย
อ๋อ 70 กว่า
อืม อืม
อืม ครับ
เจ็ดสิบกว่าอยู่หรอกอืม
ส่วนมากคันโทรไปหาป้าหล่อนซี้เนาะ ส่วนมากมันออกอายุเนาะ คนที่ว่าเสียบ้านเราน่ะค่ะ
อืม
เออมอบ่อันนั้นดอก เพราะว่าเป็นลูกตายอยู่เป็นอันนั้นตายอยู่คือผู้เฒ่าตายอยู่ ส่วนมากมันสิคนตายนั่นมันสิออกว่าว่าคนประมาณกลางคนวัยรุ่นจังซี่นะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
สิบ่มีลูกมีเมียประมาณจังซี่นะมันจังออกเลขดีต้อมเบิ่งนั่น
ค่ะ จั่งสิออกอายุเนาะ
อ๋อ
ลักษณะนั่นเออ ลักษณะนั่นเป็นจังซั่น
ค่ะ
อืม ครับ แล้วอันเลข 20 เลข 02ที่เขาบอกเขาเหลือแต่
ศูนย์สอง
02 นี่ป้าหล่อนได้ซื้อไหมครับ เลข 02
อันนี้ฝันบอก
ครับ ในฝัน
ค่ะ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่ซื้อสิบบาท
อ๋อซื้อ 10
อืมค่ะ
ในฝันนั่น
บาท
เออ
ครับ
ก็ก็ว่ายังแต่ศูนย์สองก็ว่าแล้วก็เขียนให้ป้าก็เอาอยู่
อ๋อ ครับ
อืมแต่ว่าเด็กไปเอานั่นสามหกสามป้ามักอยู่ได้
อืม เป็นเลขหามเนาะ
อ๋อ เออ
แต่ว่ามันก็โอ้ยจักจังไรดอกเข้าหูจักว่าป้าไปเอาเหรียญอย่างนี้ผู้ใดก็ออกมาถามป้าก็รู้โอ้ยยังว่า
อ๋อ มีแต่คนมาถามแม่นบ่ค่ะ
เออ มันก็บ่อยากเว้า
ก็มีผู้หนึ่งโทรมาถามอยู่เดะว่า อั่น บ่ไปเอาเลขป้าหล่อนบ่งวดนี้ คือบ่ตามให้แหน่เพิ่นว่าผู้ลางคนก็อยากฟังนั่นนะ
เออ
เออครับ
ป้าหล่อน
แต่คนทั้งบ้านเฮาบ่
อั่น คนทางอื่นจ้ะ คนทางไกล เพิ่นโทรมาถามว่า
บ่
อั่น บ่ทายป้าหล่อนบ่งวดนี้เพิ่นว่า
เออ เขารอเลขป้าหล่อนอยู่เนาะ
ไป งานแต่งงาน
ค่ะ
ไปงานแต่งงานพี่น้องเฮานี่ล่ะ โอ้ยเขาถามหลายเขาว่าสิออกไปเด้อสิออกไปหาสิไปหาเด้อบ่ว่า โอ้ยป้าว่า โอ้ยป้าว่าบ่อันนั้นดอกป้าว่าป้าตัวเขา
ครับ
ค่ะ ให้เพิ่น ให้ไทบ้านเบิ่งในช่องเอาก็ได้เนาะ
เออ
ครับ
ค่ะ
อืม เพราะว่า
โอ้ย ยังว่าแม่ไหนแม่เนาะป้าก็มักอยู่ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
ให้มาตรงตรงจักงวดเนาะค่ะเนาะ
งามงามได้
อืม
แม่น
ออกงามงามได้ออกชัดชัดได้
ค่ะ
อ๋อ ครับ
สามหกสามนี่ชัดเจนอยู่
ครับ อืมแล้วแล้ว
อืมเฮี้ยงกันงามงามกันเพิ่นบ่ตัวเฮาเนาะ
ครับ
อืม
ครับ แล้วป้าหล่อน รอบนี้ป้าหล่อนใช้อะไรไปขอครับ?
ก็แบบเก่าหั่นละก็ใส่ใบบาทกับเหรียญสิบกับเหรียญบาท อ่า
อืม ค่ะ ก็เป็นเงินสมัยก่อน
ใบบาทสมัยแต่ก่อนๆพุ่นละ
อ๋อครับ
อืม ออกงามอยู่สามหกสามชัดเจนอยู่
อืม
เออคันคือ
อ๋อครับ
ค่ะ
ความมักว่ามันชัดเจนกับมักอยู่แล้วว่ามันชัดเจน
มันเป็นหามเนาะ
อ่า
เออ เป็นเลขหาม
เออ สามหกสามมันจะแอบว่าเอา
อืม
ค่ะ
มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าสิไปซื้อเลขสามสามนี่ตีไปแล้วว่าเลขสามสามเต็มหมดแล้วว่าสั่น
อ๋อ ครับ
เออยังแต่ศูนย์สองมันว่า
อืม
อ้าวเลยว่า
ครับ อืม
เอาอยู่บ่เอาอยู่สิบบาทป่าเลยว่าอืม
มีเขานำมาบอก
เออ หรือว่า ปู่ ปู่ผีนานำมาบอกเพิ่มหรือเปล่าครับป้าหล่อน
จังว่า มันเป็นเด็กหลังก็ได้เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเด็กหลังก็ได้ อาจจะเป็นหลังเป็นหยังก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อัน
แต่ว่าส่วนมากคันไปขอแล้วมันสิเป็นแนวนั้นล่ะบรรลุป้ามันสิมาฝันจังซี่ล่ะ
ส่วนมากสิฝันเป็นโตเนาะค่ะป้าหล่อน
เออบ่เป็นบ่ได้แปลดอกคันป่าป่าฝันนี่คือบ่ต้องแปลต้องอันนั้นเลยมีแต่เป็นตูไปเลย
ครับ
ฝันจังซี่ไปเลย
ครับ
ถือคือบอกก็แล้วแต่โศกของเฮานะ
ค่ะ
เออแต่ว่าบ่เคยได้แปลดอกเด็กม่อนนี่บ่ได้ว่าสิแปลบ่ได้ว่าสิเอามาแยกออก
อ๋อครับ ครับ
คันศูนย์สองเนาะคันไปซื้อถ้ามันออกสองศูนย์ก็อกหักอีกแล้วเนาะ
ครับ
คือตอนศูนย์เก่าอันนั้นว่าบ่ซื้อเก้าศูนย์นั่นเออ
09 มันออก 90 เนาะ
อืม
อืม
ครับ
ระหว่างขอมีแนวแปลก ๆ บ่ค่ะป้าหล่อน
ก็
ปกติแม่นบ่ค่ะ
บ่อะไร เออ ดีอยู่สงบดีอยู่
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันโมเมนต์วันอันนี้นะวันสำคัญนะไว้ว่าคือใจที่คุยกับน้องแล้วมือนั้นมาไล่มือไล่เว้นไหวมันโมเมนต์ดอกนี่มือรุ่นมามันสิเป็นวันพระวันโกนเลยว่ะเลยชิ่งไปแต่มือนั่นก็เลยเอามาฝันมือคืนนี้
ค่ะ
อืม
เออ
อ๋อค่ะ
ครับ
เออฝันฝันเมื่อคืนนี้ฝันนั่นบัดพระว่าว่าคนตายใช่ไหมคิวแต่ตื่นเช้ามาคนตายห่วยว่ะ
ครับ
ฝันว่าไปหาโหนซื้อเลขแล้วเขาว่าแม่เลขอยู่พูนอยู่งานศพพุ่นว่าสั่นก็เลยไป
อ๋อ ครับ
บางทีอ่า
อืม
อันซื้อเลขสามสามแน่ป่าว่าเขาว่าเต็มหมดแล้วเขาว่าห่วยยังแต่ศูนย์สองเขาว่า
ค่ะ
อ๋อ
เอาอยู่บ่เอาสิบบาทเลยว่ะ
ครับ อ๋อแสดงว่าเขาให้ตัดซื้อด้วยหรือเปล่าครับป้าหล่อนในความฝัน
อืม อันป้าก็บ่จักไล่ป้าก็เฮ็ดบ่เป็นดินบ่เป็น
เออ 33เนาะ ครับ
เออ
แต่ว่าอย่าลืม 63
เออ
กับ 93 เนาะ
ครับ
เออป้าก็บ่เคยเฮ็ดเคยอันว่าจักเทื่อ
ค่ะ
ครับ
อันคือหน่วยความฝันมันก็คือแบบนี้
ครับ
อันคือเสาที่แล้วมาแตะกี้แต่หลายปีมากก็ก็ตรงๆจังซี่ละโลด
ครับ
ว่ามันมันเฮ็ดแบบนั้นบ่เป็นนะขึ้นลงยังบ่เป็นซื้อตัวกลับยังบ่ซื้อนะมันก็ออกตัวกลับจังซี่มันก็อาจจะแม่นเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยซื้อแบบนั้น
อ๋อครับ ครับ ครับ
แต่ว่าป้าสิบ่ซื้อได้
อืม ครับลองให้
ค่ะ
FC เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูเนาะป้าหล่อน
แม่นเออป้าซื้อเลยเห็นหมอมันอยากแทกไป
อืม หวิด หวิด 3 ตัวเนาะ
มันผิดตัวหนึ่งอยู่เรื่อย อืม ถ้าถ้าป้าซื้อแล้วมันสิผิดตัวหนึ่งประจำ
ครับ
ค่ะ จั่งว่าให้ท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เผื่อผู้ใดมีดวงแล้วผ่านมาฟังจั่งซี้เนาะ
เออ
เพิ่นมักจั่งซี้เนาะค่ะ
แมน
ครับ
แต่ว่าก็เผื่อเพิ่นมีน้ำใจให้
โอ้ยอยู่ในบ้านเพิ่นก็รู้จักว่าป้าเอาเลข
ค่ะ
ครับ แต่ว่าผมผมแน่ใจนะครับป้าหลอนว่าที่ป้าหลอนฝันในลักษณะนี้เนี่ยเหมือนปู่ท่านมาบอกว่าให้ซื้อตัดด้วย
แม่นแล้วแต่อัน เออ
ครับ
อันเพิ่นจะบอกเนาะ
เป็น ครับป้าหลอนเพื่อนอาจจะมาชี้เป็นในในอย่างนี้ก็ได้ครับป้าหลอน
แม่น
ถ้าถ้าตัดเลขก็ไม่เยอะครับป้าหลอนตัดก็มีแค่สามสามกับสามหกแค่นั้นแหละครับป้าหลอน
มันมันก็เข้ากันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับเข้ากันครับ
แม่นแม่นเนาะมันก็เข้ากันก็เรียกไปขอเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แม่น
93 ก็งามเนาะ
เออเก้าสามก็สวยครับป้าหลอน
ค่ะ
แม่นลองเบิ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าสามสามมันก็ถือก็เรียกไปขอเนาะเพราะมันอยู่หนาอยู่หลังเนาะ
ครับ ครับใช่ครับป้าหลอน
ค่ะ
เออป้าก็ลืมขึ้นไป
อืมครับ แล้วแล้วส่วนตัวป้าหลอนฝันหลังจากฝันฝันว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ฝันอะไรอีกเลยใช่ไหมครับ
แม่นกับฝันเมื่อคืนนี้เออ
อ๋อ
นี่นี่คือตัวฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่โรดนะตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าคนตายนะ
อืมค่ะ
อ๋อครับ
ฝันเทื่อเดียวเลยเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ละโรดเออ
อ๋อป้าหลอนฝันเป็นจริงเลยเนาะ
โอ้ยยังว่า มันเป็นอีหยังจังซี่จังว่าว่าห่วย
ครับ
ว่าว่า อืม
อืมครับ
มาขิวตายแท้บัดว่าฝันว่าคนตายป้าก็ยังว่าอยู่ว่าตัวเด็กมันสิบ่ขิวว่าป้าว่าอยู่
ครับ
แม่นี่ดีได้ฝันแบบนี้อีดีโอ้ยยังว่ามาคือปึงว่าวันนี้ขนของขึ้นตั้งเหียนแน่นอนตั้งเหียนหยาด
อ๋อ ครับ
มันฝันขิวหลายเออ
อืมครับ
อ๋อ เหมือนปกติ
ฝันว่าคนตายฝันเมียนหลาย
ปกติป้าหล่อนสินอนข้างล่างเนาะ
เออ
ใต้ถุนบ้านเนาะค่ะ
มันข้างล่างเออ คือตื่นแหละ
อืม ค่ะ
อ่ามันฝันขิวฝันขิวตายมันแท้ป่าก็ว่าอยู่ฝันว่าคนตาย อืม
อืมครับไม่แน่งวดนี้อาจจะแตกสามตัวก็ได้เนาะ
โอ้ยสาธุนอลูกเอ้ย
ค่ะ
ครับ
อืมป่าบ่ซื้อดอกให้เพิ่นซื้อซะป่า
อืม ครับ
มันขัดดวงเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมป้าหล่อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
เออ
ค่ะ
ก็ถ้าปู่ท่านให้ถูกสามตัวก็จะได้ไปเลี้ยงเหล้าไหไก่ตัวเพื่อน
ค่ะ
เนาะ
เลี้ยงอยู่แมนอยู่
ครับ
อ่า
อืมรอบรอบนี้
จะได้เลี้ยงทุกงวดล่ะ
ครับ
ถ้าถือถ้าบ่ถือก็อดไปซะก่อน
ครับอืมส่วนส่วนรอบนี้ปาหล่อนไปขออยู่ด้านในสุดหรือว่าขออยู่ด้านนอกครับปาหล่อน
เออ ไปที่เพิ่นโหลดแนวลูกเอ้ย
โอ
เออ
อืมค่ะ
้
เพราะว่าไปเว้นได้ไปซ้ำนี่ละนี่ละป้าไป
ค่ะแบบว่ามืดสลัว
ครับ
ๆ จั่งซี้บ่ค่ะ
เออ นี่ละซ้ำนี่ละป้าไป เอาแล้วก็พอดีมืดนะก็ย่างลุกมานะ
ค่ะ
อ๋ออืม
แต่เพิ่นก็ให้ง่ายอยู่ก็ง่ายอยู่รู้สึกว่าง่ายอยู่ไหวอยู่ที่เอ็ดสองเทียตั้งสองเทีย
ครับ
ตั้งอธิษฐานสองเทีย
ครับอืมแต่ว่า
ก็ปรากฏขึ้นให้เห็น
ครับที่ข้างในแอดมินยังไม่เคยไปเลยเนาะ
อืมค่ะ
ที่ที่ปาหล่อนไปขอ
แมน
ไปแถวนั้นมัน
อ่า
มันเป็นหน้าดำนาเนาะ
เออ
ไปก็สิเหยียบข้าวเพิ่นนะ
เออ
ก็เลยบ่ได้ไป
ไปมันก็ไปยากแมน
ค่ะไปยาก ก็เลยได้ขออยู่ข้างบ้านป้าหล่อนก็แม่นคือกันเนาะ
อืม
เข้าเลขธูป
แมนแต่เพิ่นก็ถือทีเดียวกันอยู่
ครับ
ทีเพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นเดินทางไปมาหาสู่
อืม ครับ
นี่ล่ะคือป้าเอานั่นงามได้
ครับ สวยครับป้าหล่อน
ตัวเลขก็งามงามเออก็โอ้แต่มันก็ติดใจอยู่เนอติดตาอยู่เนอว่ามันงามหน้าป้าก็มักอยู่ได้
ครับ
อันสิบ่ซื้อดอกจังไดก็สิบ่ซื้อ
ครับป้าหล่อน
ค่ะ
อืม
แม่น
ครับ แล้วส่วนตัวป้าหล่อนขอแล้วป้าหล่อนจะไปขออีกไหมครับ?
ถ้าขอแล้วก็คือแล้วจบ
อ๋อครับ
อ่า บ่ได้ไปใกล้
ครับ
เออ เคยหน้าสมัยตะกี้กี้ สมัยตะกี้เพิ่นมาให้เลขคนไหนทั้งล่างทั้งบนในสุดนั่น
ค่ะ
อ๋อ ครับ
โอ้ย มันหมดอันนั้นใจหลายเจ้าของก็ว่าเออคือเว้าคักเว้าแน่แท้อันแล้วก็เลยเขียนเป็นตัวเลขละอานอนเคยอานอนนำน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเลขเพิ่นนี่ถ้าฝันถ้าบอกแล้วหยังแล้วก็คือแล้วบ่ต้องเอาไปนอนนำบ่ต้องมารบกวนอีกเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
คือบ่เสียแท้เพิ่นว่าน่ะ
ครับ
ก็คือจังแม่นความเพิ่นนี่ อันเป็นคือจังคือฝันกับบ่แมนคือคืออีดีกับบ่แมนอันเงยขึ้นคือจังยืนอยู่เทิงหัวเฮาสิติ
อ๋อ ครับ
ปีนั้นว่าซั่นแหมในในปีนั้นว่าซั่นแหมในตอนนั้นว่าซั่นแหม
ครับ
บัดนี้เมื่อเลขออกไปพากันไปซื้อออกเทิงหลังเทิงบนอีหลี
อ๋อครับ
อืมค่ะ
เออก็เลยบ่อยากลบหลู่เพิ่นหลายเที่ยหน้าบ่อยากไปรบกวนเพิ่นหลายเที่ยคือเอาแล้วก็ต้องเชื่อเพิ่น
ค่ะ
เอาแล้วถือหรือผิดเขาก็แล้วแต่ดวงของเฮา
ครับ
มันก็เกี่ยวกับดวงคือกัน
ครับ
แต่ว่าในปีนั้นน่ะเป็นจังซั่นอีหลีเพิ่นว่าฝากกูให้แล้ว เอาแล้ว หรือฝันแล้ว คือบ่เสียกูถ้าซื้อเอาโลดบ่ต้องไปบ่ต้องเฮ็ดอีกบ่ต้องเอาไปนอนนํอีกเพิ่นก็ว่าไปน่ะ
อืมค่ะ
ครับ
บ่ต้องรบกวนเพิ่นอีกเพิ่นว่าน่ะ
อืม ครับ
เออ
ก็ ก็คือว่า
มันเป็นจังซั่นอีหลีอยู่ คือแตะกี้
ครับ ครับ
ก็เลยบ่กล้ารบกวนเพิ่นอีกนะเอาแล้วก็คือแล้ว
ก็คือว่าไม่ต้องไปขอเพิ่มใช่ไหมครับป้าหล่อน?
ถือได้ผิด แมนถือได้ผิดก็แล้วแต่ดวงเฮาน่ะ
ค่ะ
ครับ แต่สมมุติว่าถ้าเพื่อนมาเข้าฝันเพิ่มอีก
น่ะ
อย่างงี้ครับ ป้าหล่อนมี เคยมีไหมครับ?
บ่ก็คือแล้วสิน่ะ
อ๋อ มิด ไม่ ไม่มาเข้าฝัน ไม่มาบอก ไม่มาอะไรเลยใช่ไหมครับ?
บ่บ่
อ๋อสมัยแต่กี้นี่สิเป็นไปนั่งขอเพิ่นอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะป้าลอน
เออ ถ้าจะบอกความเป็นจริงสมัยตะกี้ป้าแทบบ่ได้ขอ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
มีแต่หอดมือเพิ่นมาบอกฮอดที่ฮอดมือเลขสิออกเพิ่นมาบอก
ฝันเลยจั่งซี้บ่ค่ะ
ใกล้สิมือเลขสิออกสองสามมือเพิ่นสิมาบอกเลยน่ะ
อ๋อครับ
แล้วเพิ่นก็ขอกินเหล้าให้ไก่ตูออกแล้วก็พากันเอาไปเลี้ยงคือป่าเว้าฟังสิ
อืมค่ะ
ครับ
เออ คือคือจังคืออีหลีนี่ คือจังบ่แม่นความอันเฮ็ดความเด่นอีหยังได้คือ จังคืออีหลีนี่ล่ะความเชื่อ
ครับ
ค่ะ
มันถือดูหลายน่ะมันออกถือดูละแห้งน่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ ส่วนมากสิเป็นความฝันแม่นบ่ค่ะป้าลอน
แม่นตะกี้สิเป็นความฝัน
อ๋อ ค่ะ
เออ
แต่ว่าคันใกล้มื้อป้าหล่อนเขามาย้ำก็โทรบอกแอดมินแหน่เด้อค่ะ
มา จ้า
ค่ะ เทื่อปู่เพิ่นมาย้ำแบบว่าใกล้มื้อจั่งซี้นะค่ะใกล้มื้อออก
เออ ครับ ครับ
จ้า
อืม
แต่ว่าส่วนมากก็สิบ่มีดอกที่สิแล้วโลดหน้าคันได้บอกล่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
เอาแต่ดวงเขาวัดน่ะ
ครับ
แต่ส่วนมากก็พิษตัวเดียวเนาะบิ๊กได้ก็ได้
ครับ ครับ อืม แต่ว่าเลข เลขป้าหล่อนก็มีไม่หลายตัวเนาะป้าหล่อน
แมน
ครับ มีแค่บนล่างอย่างละหางแค่นั้นเนาะ
ค่ะ
แมน
ครับ
เลขไปขอกะสามกะหกสามเดี๋ยวไว้เนาะอืม
ก็ ค่ะ
ครับ
กับฝันเนาะ
เลขฝันกะสามสามกับศูนย์สอง
เออ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าสามเต็มแล้วเพิ่นว่าสามสามเต็มเบิดเพิ่นว่าเต็มแล้วเพิ่นว่า
เต็มแล้ว
ครับ
อืมยังแต่ศูนย์สองเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม ครับ เออ
เป็นสรุปเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็
แมน
ขอขอบคุณป้าหล่อนหลาย ๆ เนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ
ะ
จ้า
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของป้าหล่อนไปขอมาได้ 363 นะครับแล้วแอดมินก็เลยกลับหัวเป็น 393 ด้วยนะครับ เพราะว่าลัทธิของป้าหล่อนนี่เคยเป็นนะครับผมแล้วก็ความฝันไปซื้อป้าหล่อนจะไปซื้อเลขในความฝันซื้อเลข 33 นะครับแต่ว่าเขาบอกว่า 33 เนี่ยเต็มหมดแล้วนะครับเพื่อนก็เลยจดให้เลขจดให้เลข 02 มานะครับเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันทุก ๆ ท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ